ครับเหยื่อเราวันนี้ก็นะเหยื่อสลัมของน้าเบิร์ดเหมือนเดิมครับ อันนี้ลง ชุดปลายสายก็ตะกร้อวิ่งแล้วก็ เบ็ดเบอร์ 0.8 ครับวันนี้ ชิกสั้นๆ จินุ 0.8 ตะกร้อวิ่ง ตะกั่วเม็ดเดียวครับลองดูก่อนว่าน้ำไหลไหม ปลาตัวแรกมาครับไวมากครับ 7:37 เมื่อกี้ นี่ครับปลากระมังไซส์ประมาณสัก4 นิ้วครับ ใช้เวลา2 นาทีในการตีเหยื่อ ตัวที่สองมาครับไวมากครับ ดูเหยื่อ ยังไม่ไปไหน นะครับตะเพียนก็โอ้โห ดินดี ไซส์สวยครับตะเพียน <laughs> สีนี้ มีแต่ปลาตะเพียนครับนี่ อุ้ยปลาตะโกกนี่ครับตะโกกน้อย ตะเพียนใหม่แล้วครับแต่ตอนนี้ ผมต้องเก็บเบ็ดก่อนละ เก็บออกครับเพราะว่าผักตบมาแล้ว ไหลมาเป็นแพเลย เก็บเบ็ดขึ้นก่อนครับไอ้วะ <laughs> ผักตบมาเต็มเลย ไม่รู้จะตกได้ตั้งกี่โมงวะ ไหลค่อนข้างช้าเลยครับ ครับหมาย เรื่องหมายมะพร้าวต้นเดียวก็คือของคันบึงพันหมอนนะครับ ตอนนี้ก็ผักตบ เต็มเลยตกไม่ได้ครับ นี่ครับต้นโพมีน้าท่านหนึ่งเขาก็นะครับกลับไปแล้ว เขาบอกรอไม่ไหวเขาเวลาน้อยผมก็น้อยครับแต่ว่า รอดูว่ากอเนี้ยมันจะผ่านไหม ไอ้กอโน้นมันน่าจะขวางคลองไว้อยู่น่าจะอีกสักพักหนึ่ง เพราะผมก็มีเวลาน้อยครับประมาณสักเที่ยงผมจะกลับแล้ว ตอนนี้ก็9 โมงแล้วนี่ครับเดี๋ยวผมจะขยับรถมานี่จะลองลงตรงนี้ดู ขยับมาหน่อยหนึ่งเพราะรอแค่กอนี้ไปก็น่าจะได้ ครับคลองพันบึงพาดหมอนน้ำเมื่อกี้เขาตก2 ชั่วโมงเขาได้10 กว่านะครับเกือบ20 กว่าตัวครับแต่ว่าจะเป็นปลา ตะเพียนแล้วก็กำมังตะโกกแล้วก็ปลาผม นี่ได้นะครับ ยังไม่เจอปลานิลตอนนี้ผมก็จะมาหาปลานิลเนี่ยแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า <laughs> ต้องรอดูตรงนี้หน่อย เดี๋ยวผมจะย้ายเบ็ดไปตรงนาเขา แป๊บหนึ่ง นี่ครับผักตบกอใหญ่มาก <laughs> ไม่ไปไหนเลยเนี่ยเบ็ดผมก็เก็บไว้บนฝั่ง ตั้งนานแล้ว ยังไม่ไปไหน ผมก็ได้สัก 7-8 ตัวแล้วครับ เจออุปสรรคอย่างนี้ก็โอ้โหไม่มีที่ลงเลย โอเคครับเดี๋ยวจะย้ายไปตรงนู้นแป๊บนึง หางแดงน้อยๆ
ฮัลโหลครับทำไรครับอา ลงน้ำอยู่ ครับผมนั่งตกปลานี่ ไม่รู้อะกลับมา น้ำมันลง
หายแล้วผมก็ติด หายอยู่ ปลาตะเพียน ตะเพียน โอ้มันก็ไม่ อ๋อเกี่ยวเบ็ดสองตัว มาแล้ว คางดำ โอ้คางดำจริงๆด้วย ไม่น่าพลาดตัวใหญ่
สไตล์นี้จะมีไม่นินก็คางดำนะแถวนี้
อ๋อ มันแผลอะไรคิดว่ามันวิ่ง โอ้คางดำ4 นิ้วเลยเนี่ย คางดำตัว
ไซส์
แดงตัว หางแดงเยอะ
โอ้โหกดนึกว่าปลาอย่างกับปลาใหญ่เลย
ชั่วหางแดง โคตรแรงอ๋อผักไม่มาแล้วผักตี ขาวล้วนๆวันนี้ โอ้ตะเพียนไซส์ดี ปลากระมัง กระมังกระมัง เชี่ยกระมัง โอ้โห4 นิ้ว
มากำลังผมที่สั่งก็ทำไม่ทัน
ใช่
บางทีไม่มีเวลาทำ
อันนั่น ช็อกเกอร์เปล่าอ่ะ กินใกล้ๆเนี่ยโอ้โหมันใช่เลย โอ้
ปลานิล
ปลานิลปลานิล ใกล้ๆเองเหรอ เราก็ตีหาปลานิลสักไก่ ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้โห โอ้ใกล้ๆเอง เลย เอาละครับ
ใส่ได้อยู่
ปลานิลตัวแรก นี่4 นิ้ว ตีถ้าไกลเลยกินอยู่ใกล้ๆเองครับท่าน แล้วก็ไม่รู้คิดว่าปลานิลกิน นี่คราวนี้ก็เวลา เที่ยงครึ่งแล้วครับได้เวลากลับแล้วปลายังกินเบ็ดอยู่ แต่ว่า ได้เวลากลับแล้วเหยื่อหมดแล้ว เราจะมาส่งงานหน่อย ได้สักกี่ตัวครับ ตกปลา5 ชั่วโมงแต่ว่าใช้เวลาตกแค่2 ชั่วโมงอีก3 ชั่วโมงหลบผักตบ โอ้ได้อยู่ครับ โอ้เยอะอยู่ครับปลานิลปลาอะไร เพียบเลย ปลานิลตัว มากเป็นสายขาว